สวัสดีครับ มาดูนางพญาพิมพ์เข่าโค้งกันครับ วันนี้จะให้ดูแร่กรวดทรายสี่ชนิดนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหน้า เนื้อจะมีเนื้อขาวทรายขาวทรายขาวขุ่น ชายทรายชมพู แล้วก็ออกมะขามคั่ว ต้องมีสี่อย่างนี้ครับ อันนี้มีองค์นี้ยังมีลักอยู่เลยเห็นไหมครับ ตามซอกแขน เห็นลักไหมครับ อ่าเดี๋ยวดูด้านหลังกันครับ เห็นไหมครับ เห็น เห็นทรายไหมครับ ทรายขาว ขาวขุ่น แล้วก็ชมพูก็จะมีน้อยๆ แล้วก็มะขามคั่ว ออกน้ำตาลไหมออกมะขามคั่ว เห็นไหมครับ นี่ครับ ดูด้านข้างต้องต้องมีตัดตอกทุกองค์ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มีตัดตอกทุกองค์ จนลักเข้าเนื้อไปหมดแล้วครับ เพราะจะเกิดการสะสมเป็นหลายๆร้อยปี ครับ ดู ครับ นะครับ ขาวขุ่น ครับ ดูตัดตอก ดูตูดครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมทรายจะมี สี่ชนิดหลักๆ เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมครับ สวยๆครับ อ่า ด้านหลัง อืม มันต้องเป็นธรรมชาติครับ องค์นี้เนื้อทรายจะมีเยอะหน่อย สวยครับ ถือว่าสมบูรณ์อยู่ อ่า ครับ เห็นไหมครับ เนื้อทรายขาว เนื้อทรายขุ่น ชมพูออกน้ำตาลไหม มะขาม มะขามคั่ว ถูกไหมครับ ให้ดูสวยๆ อืม รังใหญ่ ใครนึกว่าผม ไม่นึกว่าไม่ใช่พระแท้นี่พระแท้เลยนะครับ ลองเอาพระผมไปเปรียบเทียบกับอันองค์อื่นๆของผู้ใดก็ได้นะครับ อืม เพราะผมเช็คมาแล้ว ก็ไม่เคยคิดจะไลฟ์หรอกครับ แต่เห็นกันเล่นกันไม่ถูกต้อง นี่พระแท้มันต้องเป็นอย่างนี้ครับ เห็นชัดไหมครับ อันนี้ทรายจะเกาะเยอะหน่อย ทรายแถวนั้นๆนะครับ ตามแม่น้ำตามเจดีย์ เห็นไหมครับ สวยไหมครับ อ่า ยังมีลักอยู่นะครับ ตามซอกแขน เห็นไหมครับ ลักอยู่ ลักยางไม้ ยักษ์โบราณมาก เห็นไหมครับ อันนี้นางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ